สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หม่อมมี่แอนด์มิลลี่จะมาชวนเพื่อนๆทำผ้าคาดผมแบบนี้กันค่ะ สวยเก๋ไม่ซ้ำใคร แถมยังทำง่ายแสนง่ายอีกต่างหาก ผ้าที่เราจะใช้ทำผ้าคาดผมในวันนี้เป็นผ้ายืดค่ะ เพื่อนๆสามารถนำเสื้อยืดตัวเก่าที่ใส่จนเบื่อแล้ว มาลองทำผ้าคาดผมแบบนี้กันได้นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly ค่ะ หม่อมลองทำผ้าคาดผมออกมาสองไซส์ทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ เดี๋ยวยังไงไซส์ของเด็ก หม่อมจะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันก่อนค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ผ้าที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้มีสองส่วนนะคะ อันนี้หม่อมทำตามไซส์ออกมาให้พอดีกับตัวเอง ส่วนแรกให้เพื่อนๆตัดผ้าขนาด ยี่สิบสาม นิ้ว คูณ หก นิ้วค่ะ วิธีการคือให้เพื่อนๆวัดรอบศีรษะของตัวเองว่ามีรอบศีรษะขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ให้บวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งนิ้ว เพื่อที่ว่าผ้าคาดผมจะได้ใส่สบายพอดีกับตัวเองนั่นเองค่ะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของเปียค่ะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าออกมาเหมือนเชือกสามเส้น แล้วก็เย็บผ้าทั้งสามชิ้นติดกันตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ความกว้างที่หม่อมทำในวันนี้อยู่ที่สองเซนติเมตร ส่วนความยาวก็ให้ตัดยาวไว้ก่อนค่ะ เพราะเมื่อเปียเสร็จแล้วความยาวของผ้าในส่วนนี้จะต้องพอดีกับผ้าชิ้นแรกค่ะ ต่อมาเราจะมาโฟกัสที่ผ้าชิ้นแรก ให้เพื่อนๆวางผ้าด้านถูกขึ้นมา พับครึ่ง ติดคลิป แล้วเย็บเส้นตรงที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร กับผ้าออกมาแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเตรียมผ้าชิ้นแรกค่ะ หลังจากผ้าชิ้นแรกเสร็จแล้ว หม่อมได้นำผ้าชิ้นที่สองซึ่งเป็นผ้าเปีย มาวางทาบกันกับผ้าชิ้นแรก ตัดส่วนเกินออกให้ผ้าชิ้นแรกกับผ้าชิ้นที่สองมีขนาดเท่ากันค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการประกอบผ้าสองชิ้นติดกันนะคะให้เพื่อนๆวางผ้าชิ้นแรกก่อน โดยวางด้านที่ไม่มีรอยเย็บขึ้น นำผ้าเปียมาวางตั้งฉาก เก้าสิบ องศา วางปลายผ้าไปด้านขวามือตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำปลายผ้าของผ้าชิ้นที่หนึ่งมาห่อผ้าเปีย ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เราก็ได้ผ้าคาดผมผ้ายืดมาแล้วหนึ่งอัน ตัดปลายส่วนเกินออกให้งานเรียบร้อย โปรเจกต์ต่อไปเราก็ยังจะทำที่คาดผมกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบไหนยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของ Mommy and Milly ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ให้แม่หม่อมกับน้องมิลลี่หน่อยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเย็บที่คาดผมอันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นแบบที่เก๋แถมยังเย็บง่ายอีกต่างหากใช่ไหมล่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ เจอกันใหม่เร็วๆนี้แน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ